แค่นั่งอึก็รวยได้ หมอเกาหลีแจกเงินดิจิตอลให้นักศึกษาทุกครั้งที่มาอึในมหาลัย เรื่องนี้เกิดขึ้นที่มหาลัยอัลซึนในเกาหลีใต้ ซึ่งในมหาลัยจะมีห้องน้ำชื่อว่า BV Toilet เป็นห้องน้ำออกแบบพิเศษ ที่เมื่อผู้ใช้ปลดทุกข์เสร็จแล้ว จะส่งอุจจิในส้วมไปยังถังเก็บแบบพิเศษในแลบเพื่อใช้แบคทีเรียในถังเปลี่ยนอุจจิเป็นก๊าซมีเทน แล้วนำไปใช้เป็นแหล่งเชื้อเพลิงในการผลิตพลังงาน โดยอึของคนหนึ่งครั้งนั้น จะเปลี่ยนเป็นมีเทนได้ราว 50 ลิตร เมื่อแปลงเป็นไฟฟ้าจะได้ราว 0.5 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง หรือเทียบเท่าใช้รถได้ราว 1.2 กิโลเมตรนั่นเอง ซึ่งจะนำพลังงานนี้มาใช้เป็นไฟฟ้าในโซนมหาลัย โดยนักศึกษาที่มาใช้บริการห้องน้ำจะได้รับค่าตอบแทนเป็น digital currency ชื่อ Jigo Massive Coin แล้วไปแลกเป็นของกินของใช้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หรือหนังสือ โดย 10 จีโกจะมูลค่าราว 3 ดอลลาร์ อึหนึ่งทีได้กาแฟฟรีหนึ่งแก้ว ดีสุดๆ เรียกได้ว่าเป็นนักศึกษามหาลัยนี้ไม่มีทางอดตุย ทำให้ท้องผูกก่อนอะนะ โจรสลัด